สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมื้อนี้กินข้าวแซ่บๆนำบ่าวพร บ่าวพรได้ลาบปลาพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นลาบปลา ลาบเหนียวพี่น้องลาบเหนียวบ้านเฮา ลาบปลาตะเพียนนะพี่น้องปลาตะเพียนปลาปากที่บ่าวพรไปใส่หม้องมื้อนั้น วันนี้มีโอกาสมาลาบกินพี่น้องแซ่บๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยเหนียวตุยๆเลย นี่พี่น้อง นี่แหละแนวแซ่บพี่น้อง มามาพี่น้องมาเมื่อสุขุสุคนเด้อกินข้าวนำกันมานี่แซ่บๆพี่น้อง
นี่ว่าผิดนี่
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
มามาพี่น้องมานี่กินข้าวนำกันแซ่บๆพี่น้อง บ่าวพรได้ลาบปลามื้อนี้
แซ่บพี่น้อง มะม่วงพี่น้อง มันสิตัดข้าว
ไปมึงจอยมากินน้ำ
แซ่บๆพี่น้อง
มัน
เออสิตั้งหลักแต่ยากแล้ว
เราเหมือนกินนม
ปลาธรรมชาติ
กระเด้าพี่น้องมา อูดใส่รถผักกระเด้ายอดผักกระเด้า อ่อนๆ
ทำเขายังไง คุยเลยพี่น้อง
เอาพี่น้อง
ขนาดเดินยิ่งไล่ว่าผู้เดียว แม่แล้ว อยู่ไปใส่อยู่มาก
หลาน
มันก็เล่าพี่น้อง
มันเป็นนั่งมันมีตึก
ผมมันลำ
ง่ายแต่ก็ไอ้นั่น
แม่นยินไว้ฮอดพุ่นบ่ฮอดบ่เท่ ไป บินแหน่ ว่าทั้งเรื่องจันทร์ฮอด
มันใกล้เข้ามา
ไก่ คือจ้างอะไรนะที่ต้นบอกก่อสร้างอะไรคือโอ้ เละเลย
ที่ทำให้คนลาว คนลาวก็บ่มี
นี่เรื่องน่ะเนาะมัน
อืม
มันเป็นโรงงานไง
แล้วกันละมัน
ใส่งานใหญ่
ก็แล้วออกได้เบิดหัวใจ กินข้าวแล้วก่อนจะไปเปิดติดตามข่าวพี่น้อง ตึกถล่มเมื่อวานนี่ แผ่นดินไหว เมื่ <laughs> อวานนี่พี่น้อง ติดตามข่าวอยู่
เราเขาได้กันเด้อ
ส่งกำลังใจให้พวก ตึกถล่มเมื่อวานพี่น้องเป็นจังไดก็สู้ๆเด้อพี่น้อง
นักกะแม่นอนเฉยก็กลัวอยู่สันยาม
มากรุงเทพอะ
เลยสิได้เดือนหนึ่ง
บอก
ขับรถนั่งโตใช่ไหมเพื่อ
มีใส่ กรุงเทพ งาน
บางสิ่งแค่
ฮะ
แล้วบางสิ่งแต่
ก็คือแล้วสมุทรปราการ
เราบุกเมื่อยังจะแบบ เขาจะโถ
นอนหลับ
อยู่กรุงเทพแห้งๆก็อยู่นี่แหละ
ไกลทะเล
ม่วงแก้มพี่น้อง
ทีเด็ดพี่น้อง
เขายังก็อยู่กรุงเทพก็นะถ้าอยู่นี่ก็ยังเป็นว่าอยู่ตกใจ
ไอ้มันตกใจ <laughs> มันก็สิ หลังจากเศร้าไปแล้วก็ว่ายังสะเทือน มันยังเป็นนวลนวลอยู่
ฮะคอยนั่งอยู่รถกินคอยเนี่ยมึงนั่งอยู่ในซาเล้งคอยวัดคอยตาลายเอาแหละ
แต่มันบ่แห้ง
บางคนก็จะเนาะ
เฮ็ดกินทันเลยสิ
บางคนก็จะเมาหัวค่ะ
คือว่าตาลายมาหัวแหละคันหัวมึงว่ะ แม่นอยู่บ่แม่เนี่ยมึงเจ้าไพ่เสียงตอบตอบตอบโอ้
มันมีก่อนห่างอีกคืนนึง ข้อยนั่งอยู่ มันเป็นเพื่อนนี่สิแต่ข้อยคิดว่าข้อยกินน้ำหลาย
จอนนี่ไหม
<laughs> กินน้ำหลายแล้วท้องมันเพื่อนบ่ว่ามันบ่ทันแห้งหรอกตอนนั้นพักนึงหยุดไปอีกพักนึง บัดนี้มาแห้งเลยบัดนี้คือมับมึมบับมึมบับเลยโอ้
ใช่ไหม ที่แม่นตอนตึกลง มันแห้ง
อืม คิดว่า รถตำเสาไฟบ่ จองกับสายไฟโถกกัน
เพราะว่าแผ่นดินไหวผู้นี้ยังว่าไหวไหวยังกันว่านี่ มันบ่จัก
ว่าจิคือหูเนาะ เจอครั้งแรกในชีวิต
อืม
ข้อยคิดส่วนหลายคือว่ารถตำเสาไฟมันหักจนกองเห็นเสาไฟ
อันนั้นก็เป็นจังไดนังน้อยพออยู่อยู่บ่หั่นน่ะโอ้ย พออยู่อยู่มันบ่แม่นสิมีตึกมีหยัง เป็ดก็ยังมันเพิ่นกินบักพริกดิบ
อืมแซ่บผักกะเหล่าต้น
มันคม
ที่เขาล้ม
มันคมบ่อันนั้น
หนอนมันขาว แล้วก็เราหวาน
อืม
คมอยู่จ้ะมันบ่คม
เอาแบบหนอนผักกระเดาหวาน
มันคมแซ่บ
แซ่บ กินกับป่นหน่อย
แต่น้อยแล้วก็บ่ออกมา
อืม
คือปลาป่าไปกลางหม้องนะ
พวกตลาดไทยเจ็บเก็บเสื้อผ้าแล่น เป็นภาษาแล้วเบ็ด
มันสิมีอีกบ่วะเนาะ
ตึกสูงนั่นแหละเป็นตาย้านเนาะปานนั้นมันยังคนนั่นน่ะเนาะตึกพวกร้อยชั้นมันเป็นตาย้าน
เพราะว่าอยู่ข้างเทิงนี่สิสั่นนี่
อืม อืม บ่เห็นมันก็
มันก็สั่นหั่นแหละให้กล้ามันบุเมื่อสั่นซ้ำก็
สั่นบ่เห็นบ่ซั่นน่ะตึกที่ว่าน้ำมันลงอะ บ่สั่นจั่งใด น้ำในสระที่มันเหี่ย <laughs> โจกโจก
เออเห็นเขาถ่ายในอันนั้นในสระเฮือนเขา
อืม
ในคลองในหยังอันนี้ยังเพื่อนในนวลนวลอยู่โอ้
เอาก็เห็นในตั้งหนังหอว่าเพื่อน
เพื่อนหมดน้ำแรงฮะ มันยัง
แม่นบ่ได้หน่อยโทรออกมา
เมื่อยังแต่เช้าก็สั่น ยังเพื่อนหน่อยหน่อย
มันบ่คุ้มเพื่อนนะ <laughs> มันกระจุยกระจายเลย
มันสิอยู่
พากันโซเรื่องแผ่นดินไหวพี่น้อง บ้านนี่ <laughs> ผ่านประสบการณ์มาแล้วพี่น้อง
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง <laughs>
ไปหน่อยเพราะว่าหรือว่ามันเป็นจะอยู่ข้างในแบบว่า <laughs> แล้วก็โตออกมา
โอ้ เผ็ดพี่น้องถึงเผ็ดเนาะ
แซ่บพี่น้องแซ่บเมนูนี่ สำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิเอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง
ทีเด็ดพี่น้องตัวนี้กินกับลาบปลาเด้อพี่น้องลองมึง
เป็นบ้า
กินข้าวเว้านัวหัวม่วนพี่น้องมื้อนี้ เอาไว้พ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องมีแนวแซ่บๆบ่าวพรก็สิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีก สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง